ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับโอสล่างกาตาคิริบะนะครับใน map Rider Blox นั่นเอง ซึ่งร่างนี้นะครับจะอยู่ในตอนที่ 6 ในซีรีส์ของ Masked Rider OOO นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการรับอย่างแรกเราจะต้องมี OOO Level 80 ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคนจะต้องมีของ 2 อย่างนี้นะครับ ก็คือตัว Green Combo Medal นะครับแล้วก็ Ancient Belt นะครับซึ่งเราสามารถได้ 2 อย่างนี้จากการลงดันของตัว OOO นะครับหรือทุกคนจะ craft ก็ได้นะครับซึ่งตัว Green Combo Medal เนี่ยทุกคนนะครับจะต้องใช้ตัว Green Medal 3 อัน ซึ่งเราสามารถได้จากการลงดันของ OOO นะครับ และก็ Rose Tablet นะครับ ต่อมานะครับวิธีการที่เรานั้นจะได้ตัว Ancient Belt นะครับ ทุกคนจะต้องใช้ตัว Cell Medal 32 อันนะครับ แล้วก็ Rose Tablet อีก 32 อัน ซึ่งเราสามารถได้ตัว Cell Medal กับ Rose Tablet โดยการตีพวกมัมมี่นะครับที่อยู่ในโลกปกตินะ ก็เมื่อทุกคนมีของครบ 2 อย่างแล้วก็ทุกคนนะครับทำการเดินมาตรงสะพานที่อยู่ทางด้านซ้ายของเรานะครับ ตรงที่เราจะไป trial ของโอสหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับไปคุยกับ NPC ที่เป็นตัวมืออังอะไรนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้มาละ ต่อมาจะเป็นสกิลของร่างกาตาคิริบะนะครับนะ สกิลแรกสกิล E Upper Stand นะครับ จะมี 2 ท่าคือเมื่อเราทำการกดคลิกซ้ายแล้วกด E นะครับ ต่อมากดคลิกขวาแล้วกด E สกิลต่อมาสกิล R Middle Stand นะครับ จะมีอยู่ท่าเดียวนะ ต่อมานะครับสกิล V สกิลสุดท้าย Final Stand นะครับ จะมี 2 ท่าก็คือว่าเราทำการกดคลิกซ้ายแล้วกด V และกดคลิกขวาแล้วกด V นะครับ สกิลทั้งหมดของโอสล่างกาตาคิริบะคอมโบก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ